พี่น้องคะเมื่อคืนนี่ชุดสีแดงงามแฮงได้ยินข่าวแว่วๆว่าแม่นมติ๋มเป็นผู้ตัดให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาพอดีเนี่ย แม่นมติ๋มอยู่นี่แล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีแม่นมติ๋มนะคะ สอบถามเรื่องชุดอีหล่าเนี่ยค่ะแม่
เพราะว่าถ้าถามว่าลูกรัดคิวให้บ่ในคำว่าแม่เนาะเพราะว่าฮู้จักกันตั้งแต่สมัยอยู่ประถมบันเทิงศิลป์แล้ว ลูกลัดคิวให้ก็ขอโทษพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะที่ถูกลัดคิวเพราะว่ามันจำเป็นต้องได้ใส่ชุดอีหลี
อันตัด
บ่อยากให้น้องใส่ซ้ำเก่าแล้วก็แม่ก็เลยว่าแม่อยากให้ของขวัญลูก
ค่ะ
ก็เลยตัดสองตัวในราคา
บ่แพง
3,500 3,500แต่ว่าถ้าสิตกแต่งหลายกว่านี้ก็อาจจะ4,000 5,000แต่ว่าเนี่ยเอาราคาแบบพอดี
ตัด จ้ะ
ราคาสบายกระเป๋าหั่นนะ
จ้ะตัดอยู่ใสนะคะแม่ติ๋มจะตัดอยู่ใสนะคะ
แม่น ตัดอยู่ร้านครูดิวอนุภาพ อยู่อุบลราชธานีเด้อครูดิวครูตั้มเพิ่นเป็นครูจ้ะเพิ่นเป็นครูเพิ่นเฮ็ดชุดนำ
อ๋อ อ๋อรู้จักกันอยู่
เพราะว่าสิเป็นใช่ใช่ตัดชุดลำซิ่งตัดชุดสูทผู้ชายร้องเพลงน้องจะทำเป็นแล้วก็เป๊ะมาก
อ๋อจ้ะจ้ะ
แล้วก็ ราคาเป็นกันเอง
จ้ะ
คันอยากได้ชุดก็ติดต่อแม่ติ๋มมาก็ได้เดี๋ยวแม่ติ๋มเอาเบอร์เพิ่นให้แล้วก็คุยกันเอง
จ้ะ
ว่าราคาเท่าใดเท่าใดอยากได้แบบใด
คือพ่อฮู้จักกันอยู่แต่ว่าจะรู้จักน้องเพิ่นอยู่ผู้ดิวอนุภาพเพิ่นอยู่ทางทุ่งศรีอุดมทางหยังพุ่น
ค่ะ แม่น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 
แม่นแม่นแม่นฮู้จักกันอยู่แต่ว่าจะ
แล้วมื้อนี้
อ๋อฝีมือดี
มื้อวานมันใช้ใส่สีแดงมันบ่
จ้ะ
มื้อนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า แม่ ลูกขอใส่สีม่วงได้บ่ได้แต่ลูกจะใส่ก็เลยเย็บเข้าอีกให้มันกระชับ
จ้ะ
เย็บแล้วแล้วเย็บที่แรกกับเขาบ่ได้เนาะเพิ่นตัวใหญ่ก็แม่ติ๋มหั่นนะ
ค่ะค่ะ
แม่ก็เลยมางออกจักหน่อยแต่ว่าก็พอดีแล้วล่ะวันนี้น้องใส่สีม่วงของแม่ติ๋มแม่ติ๋มเพิ่นแต่ได้ใส่หมู่บ้านนี่แหละ
อ๋อ อ๋อชุดของแม่ติ๋ม
แม่นค่ะ
มาตอนที่แม่ติ๋มตัดให้จะมีสีแดงกับสีใดอีกสีม่วงนี่แม่นบ่คะ
แม่น สีม่วงบ่ได้ตัดให้สีม่วงตัดให้เจ้าของ
อ๋อตัด ให้เจ้าของ
เอาผู้ละโต
แต่ว่าอีหลาขอใส่
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นขอใส่
<laughs> ถามเบิ่งเด้อพี่น้องคะงามหลายมื้อนี้ก็ได้
เออ แล้วคำว่าลูกเนาะก็เลยแบบ เออบ่มีแนวแพงพี่น้องขอให้บอกว่าอยากใส่ชุดใด
จ้ะ จ้ะ
แม่โอเคอยู่แล้ว แม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
จ้ะ
แล้วก็หวงของว่าเป็นพร้อม
จ้ะ
อ่า
สิติดต่อพี่น้องสาวน้ำยืนอยากให้ชุดอีหลาจักชุดนะแต่ว่าออกแบบจังใดจังว่ากันเนาะก็เลยถามแม่นมติ๋มมื้อนี้ว่าตัดอยู่ไสตัดกับไผคืองามแท้
จ้ะ จ้ะ แต่ว่าก็เว้าอยู่ดอกว่าน้องอยากได้สีชมพูกับปีสีชมพูกับปีนางก็ใส่สวยได้เห็นว่าอันยุ่ยๆอันเป็นยุ่ยๆน่ะนางก็ใส่สวยแต่ว่าชุดนั้นตัดคนละร้านกัน
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าก็สวยอยู่แต่ว่ามันบ่ได้แต่งอ่ะนะ
จ้ะ
มันก็ไม่ได้อลังการแต่ว่าใส่ชอบๆธรรมดา แต่ว่าก็สวยแบบหนึ่งของเด็กน้อยนะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
หวานๆเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้สีชมพูกะปิก็เลยว่าเดี๋ยวแม่โทรหาอ้ายให้ก็เลยว่าจั่งซี้แต่ว่าถ้าแม่นสาวน้ำยืนว่าอยากเป็นเจ้าภาพอยากตัดให้เดี๋ยวแม่ก็สิติดต่อ
จ้ะ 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 จัดการให้ก็ได้เนาะจ้ะจะมี
คุยโยนุภาพให้ ค่ะ
ชุดนั้นพอดีหลายนะมีความรู้สึกว่าย่างก็ง่ายสะดวกสบาย
แม่น แล้วหางมันก็บ่ได้เทอะทะหางมันก็พอดีมาก
แมนแมนค่ะสีแดงงามแห้งพี่น้องแล้วสาวน้ำยืนมักประมาณนี้
แล้ว
จ้ะ
หาลังชุดกะแบบว่าต้องเอาเข็มขัดมาห้อยเอาเข็มขัดมาห้อยอันนี้บ่ได้เอาเข็มขัดมาห้อยคือมันเป็นเข็มขัดอยู่ในตัวอยู่แล้ว
มันใหญ่โพด จ้ะ
มันสบายมากมันโอเคมัน
อยากได้แบบนี้ค่ะ
เข้ารูปเข้ารอยแม่นเดี๋ยวแม่ติ๋มติดต่อลูกให้
จ้ะ คือลังชุดน่ะเขาเห็นขึ้นไปทั้งเวทีบ่อยากให้อีหลาถอดหางอ่ะนะมันเป็นเหียนเหียนจังใด
แม่น บ่ถอดบ่ถอด
เออ
อันที่มันใส่สีชมพูน่ะมันหางใหญ่มันดึงมาปิดทั้งหน้าบ่ได้ใช่ใช่
มันต้องถอดเป็นบอตัวนั้น แต่ว่าชุดแม่ติ๋มตัดให้เนี่ยมักหลายงามหลายถือใจสิตัดแบบประมาณนี้น่ะนะแม่ติ๋ม
มันต้องถอด แม่เป็นคนที่ออกแบบบ่เป็นแต่ว่าบรรยายให้ฟังว่าเอาแบบนี้แบบนี้
จ้ะ
ให้ลูกเพิ่นวาดภาพให้จะชุดไหนแบบไหนก็ออกมาดีขอให้ไม้แขวนโอเค
นี่ไม่แกน้องงามพี่น้อง
แล้วก็ แม่นไม้แขวนโอเคมันก็โอเคเด้อพี่น้อง
จ้ะ
เห็นบ่
สุดยอดเอ้าจ้ะขอบคุณแม่น้องติ๋มได้หลายเว้าสู่ฟังเดี๋ยวสิตัดชุดให้อีหลาพี่น้องค่ะชุดหนึ่งเพราะว่า
จ้า จ้า ขอให้สาวน้ำยืนแค่คิดกะให้เจริญรุ่งเรืองกันแล้วกันเนาะยังไม่ตัดแค่คิดเราคิดดีทำดีบารมีมันก็เกิดขอให้
ตั้งใจอยู่แล้วจ้ะ จ้ะ สาธุค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงไปไหนมาไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัย หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อ
ค่ะ สาธุแม่ติ๋มเลยสาธุตัดแน่นอนค่ะตัดเลยค่ะติดต่อแม่น้องติ๋มนี่แหละนะเป็นเจ้าภาพให้อีหลาหนึ่งชุดนะคะ
ร่ำรวยร่ำรวย เงิน YouTube ก็ให้ปังๆ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะโอนเงินให้เนาะจ้ะจัดการให้หนูแน่
โอเคค่ะเรื่องเงินไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอยู่แล้วจ้ะ
จ้ะ จ้ะ ตัดแน่นอนพี่น้องเพราะว่าตั้งใจไว้โดนแล้วแค่ว่าบ่ฮู้ว่าสิตัดกับไผน่ะนะค่ะ
แต่ว่าในระหว่างสีชมพูกับสีน้ำเงินนี่ล่ะบ่รู้ว่าจะเอาสีใด
จ้ะ
หรือว่าแม่อาจจะตัดเพิ่มอีกตัวหนึงเป็นสีน้ำเงินก็ได้อาจจะตัดเป็นสองชุดคู่กันก็ได้
จ้ะ แล้วแต่เพิ่นอยากได้สีหยังให้เพิ่นตัดสีนั้น
สีน้ำเงินบ่ทันได้มี
ให้เพิ่น
บ่ทันได้มี
จ้ะคือให้เพิ่นเลือกว่าเพิ่นจะเอาสีหยังกับแม่เนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาจังซั่นเนาะ ให้เพิ่นเลือกว่าเพิ่นจะเอาสีหยัง
มันจะติดไหมอ่ะ
ไม่หรอกเอาจ้ะขอบคุณค่ะแม่น้องติ๋มขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณช่องสาวน้ำยืนด้วยนะคะ
จ้า ฝากในเด้อพี่น้องฝากสาวน้ำยืนน้ำแน่ในช่องแม่ติ๋ม
แม่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำพร้อม
สาธุขอบคุณค่ะเอ้ย
จำครอบครัวเดียวกันนั่นล่ะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะจ้า
มองตาก็รู้ใจ
ขอบคุณค่ะ